เหนื่อยมาก ทนไม่ไหวแล้ว พูดว่ายังไงในภาษาฝรั่งเศสไปดูกันค่ะ
Être au bout du rouleau. Être au bout du rouleau.
สำนวนนี้นะคะ แปลว่าเหนื่อยมากๆ อาจจะหมายถึงเหนื่อยทางร่างกายหรือว่าทางจิตใจก็ได้นะคะ แปลว่าเหนื่อยมากๆแล้วแบบแทบจะทนไม่ไหวแล้ว ประมาณนี้ค่ะ เราไปดูตัวอย่างการใช้กันค่ะ
J'ai trop réfléchi cette semaine, je suis au bout du rouleau. J'ai besoin de dormir. J'ai trop réfléchi cette semaine, je suis au bout du rouleau. J'ai besoin de dormir.
ประโยคนี้แปลว่า ฉันคิดมากเกินไปในสัปดาห์นี้ ฉันทนไม่ไหวละ ฉันต้องการนอนแล้ว ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันค่ะ
Elle a fait le ménage chez sa mère toute la semaine, elle est au bout du rouleau. Elle a fait le ménage chez sa mère toute la semaine, elle est au bout du rouleau.
ประโยคนี้แปลว่า เธอทำความสะอาดบ้านแม่ของเธอมาทั้งสัปดาห์เลย เธอเหนื่อยมาก เธอไม่ไหวแล้ว